สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซ้อตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้ใครกำลังทำอะไรกันอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าซ้อเนี่ยกลับมาเล่นเกมในค่าย PS กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งเกมเนี่ยก็ชื่อว่าเกม Fortune Teller นั่นเองนะ หรือว่าไก่ทองคำนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะลง bet เดิมพันกันไปที่ 30 บาทเท่านั้นนะทุกคน เหมือนเดิมทุกๆ สัปดาห์เลยที่ซ้อเนี่ยจะลง bet เดิมพันเพียงหลักสิบเท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้เขาตั้งหมุนอัตโนมัติไปเรื่อยๆเลยนั่นเองนะ แล้วเราก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้เจอกับโบนัสหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าโชคดีเนี่ยเราก็จะได้โบนัสและก็ทำให้เราเนี่ยได้ free spin กันถึง 10 ครั้งกันเลยนั่นเองนะคะ มาเราต้องมาลุ้นกับซ้อลูซี่กันนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้โบนัสกันหรือเปล่า และใครที่อยากจะเล่นเกมนะคะ ช่องทางการเข้าเกมก็คือช่อง Slot My Bet นั่นเองนะ ลองเข้ามาดูกันได้เลยนะคะ ซึ่งเกมในค่าย PS หรือ Playstar เนี่ยเขาก็มีหลากหลายเกมมากๆเลยนะคะ ที่ให้เลือกเล่นนะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าอยากจะเล่นเกมไหนดีก็ลองไปเข้ามาดูรีวิวที่ซ้อลูซี่เล่นก็ได้นะ มีทั้งเทคนิคและ trick ต่างๆ ในการลง bet เดิมพันกันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ ก็ลองไปหาดูกันได้เลยนะคะ และใครที่อยากจะเข้าเกมเนี่ยซ้อลูซี่จะแปะลิงก์สำหรับช่องทางการเข้าเกมเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ไปกดเล่นกันได้เลยจ้า อ้าวโบนัสไหมเนี่ย โบนัสนะคะ มาโบนัสเราได้ free spin กันถึง 10 ครั้งนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาเลือกก่อนนะว่าเราจะได้สัญลักษณ์อะไรในการให้เขาได้โบนัสที่มันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะมาเลือกกัน2สัญลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์ Y นะ อันนี้ก็แล้วกัน ไป มาลุ้นกันนะคะ ซึ่งก็เป็นภาษาจีนนั่นเองนะ มาโอ้โห200 บาทนะคะ บอกแล้วก็ย้ำทุกๆสัปดาห์เลยนะคะ ว่าค่ายเกม PS เนี่ยเขาแตกจริงแตกจังมากๆ แล้วก็ให้แต่ละครั้งที่แตกเนี่ยก็คือยอดนี่เป็นแบบหลักร้อยนะ หลักร้อยก็มีหลักร้อยหลักพันนะคะทุกคนก็ต้องลุ้นกันใน ทุกๆช่วงที่เขาแตกนะคะ ว่าจะได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกับซ้อลูซี่นะคะ ว่าอีก 6 ครั้งที่เหลือเนี่ยซ้อจะได้เงินที่หมุน free spin เนี่ยเท่าไหร่กันนะคะค่ายเกม PS เนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะทุกคนว่าเขาเนี่ยเป็นเกมที่มีหลากหลายเกม แล้วก็เราเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเล่นได้เกือบจะทุกๆเกมเลยนะคะ สนุกแบบ หมดเลยนะ เพราะว่าแต่ละเกมเนี่ยเขาก็มี character ที่แตกต่างกันออกไปของเกมนะคะ สั้นๆเลยอยากให้เล่นนะ มาอีก2ครั้งนะคะใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของซ้อลูซี่สล็อตซิ่งกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากซ้อลูซี่นั่นเองนะคะกับเกม Fortune Teller นะในสำหรับวันนี้นะคะ มาโอ้โหเมื่อกี้นี่450บวกไปอีก20นะทุกคนเป็น470ดูจึ้งมากตอนนี้คือพันแตกแล้วนะกับ bet เดิมพันที่30เท่านั้นนะทุกคนนี่บอกละว่าค่าย PS นี่เขาเจ๋งมากๆเลยนะคะ มาเงินรางวัลเรานี่รวมๆแล้วจะได้เท่าไหร่กันอีกเท่าไหร่ 1,290นะคะนี่ bet เดิม1,030แต่ได้กลับมา1,290นะทุกคนไม่เล่นนะคะไม่เล่น มาโบนัสแตกกันไปแล้วนะคะกับ 1,290 ก็ได้ราวๆ 1,700 นั่นเองนะสำหรับวันนี้นะคะและย้ำเลยว่าใครที่อยากเล่นเกมเนี่ยเดี๋ยวซ้อลูซี่จะแปะลิงก์สำหรับช่องทางการเข้าเกมสล็อต MyBet เนี่ยเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะแล้วก็เข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะใครได้เงินรางวัลกันเท่าไหร่ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกซ้อลูซี่กันได้นะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยซ้อจะมาเล่นเกมอะไรในค่าย PS ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะขอตัวไปเล่นเกมก่อนแล้ว